เรามาวัดกันดีกว่า ถ้าผู้ชายเขาช่วยใครอ่ะแสดงว่าคนนั้นอ่ะสวยกว่า
คุณตื่นสิเป็นไรไหมเนี่ย ชมพูครับ ผมอะอยากจะขอชมพูจูบสักครั้งได้ไหมครับ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แจ็คกี้มี ยี่สิบ วิธีในการที่จะมาแกล้งเพื่อนๆของเราอย่างสนุกสนาน จะมีวิธีไหนบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
โอ๊ยเกมนี้สนุกจังเลยเนี่ย
ฮันน่าเธอมาช่วยฉันถือหน่อยสิ น้ำมันหนักมากเลยอะหล่นด้วยอะ
เอาหนักๆแล้วเหรอ โทรศัพท์ฉันนี่เธอแกล้งฉันเหรอเนี่ย
ก็ไม่มีน้ำไงจ๊ะ
โทรศัพท์ตกอะอ้าวโทรศัพท์ตก แตกหมดเลยเนี่ย Jackie นะ Jackie ได้แกล้งเธอคืน
แชมพู หนักมากเลยอะ
อ๋อเธอถืออะไรมาเนี่ย
น้ำซุปร้อนมากเลยอะใช่ช่วยช่วยฉันเถอะ ไม่มีน้ำซุปหรอกจ้าเนี่ยถ้วยเปล่าทั้งนั้นเลย
อ๋ออ๋อ Jackie โอ้ย ไม่ติดแล้วด้วยอ่ะ Jackie Jackie
ดูสิ ฉันน่ะเนี้ยแต่งตัวสวยสวยฉันน่ะสวยกว่าเธอแน่นอนฮันน่า
สวยเหรอ ถ้าสวยต้องสวมมงกุฎอย่างฉันนะดูสิวิบวับวิบวับฉันสวยกว่าดูปากฉันสิ
ฉันสวยกว่า
ฉันสวยกว่าฉันสวยกว่าสวยกว่า
ฉัน ฉันฉัน โอ๊ยผู้ชายมา งานทีเนี้ยเรามาวัดกันดีกว่า ถ้าผู้ชายเขาช่วยใครอ่ะแสดงว่าคนนั้นอ่ะสวยกว่า
ได้เลย รู้สึกเวียนหัว
โอ้ย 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 โอ้ยล้ม โอ้ย ปวดหัว
เฮ้ย ผู้หญิงล้มสองคนไม่ได้การแล้วเราต้องไปช่วย เฮ้ย คุณคุณตื่นสิ เฮ้ย คุณ เฮ้ยตื่นสิเป็นไรไหมเนี่ย เฮ้ยหนักจริงๆเลยสองคนเนี่ยงั้นปล่อยให้อยู่อย่างนี้แหละไปดีกว่า
อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ
เขาไม่ช่วยเราเนี่ย
มันหมายความว่ายังไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
จะไม่สวยเหรอ
ทำไมเขาไม่ช่วยฉันเนี่ย
เขาต้องช่วยฉันสิ ฉันก็สวยกว่าเธอฉันก็สวยกว่าเธอ นี่ชมพู
โอ้อะไรแจ็คกี้
ฉันน่ะมีเซอร์ไพรส์มาให้เธอด้วยแหละได้ข่าวว่าเธอชอบคุณภูไม่ใช่หรอ
ใช่
วันนี้ฉันเชิญเขามาด้วยแหละ
โอ้ยจริงเหรอ
ตามมาสิ ว้าว หล่อนน่ะไม่ได้สมหวังหรอก คุณภูคะมีอะไรจะคุยกับแชมพูหรือเปล่าคะ
แชมพูครับแชมพูครับ
ค่ะ
ผมอะอยากจะขอแชมพูจูบสักครั้งได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
งั้นน่ะต้องปิดตาก่อนนะ
มาจูบกันนะครับ
เป็นไงล่ะแชมพูริมฝีปากของคุณภูเนี่ย
หอมไก่ที่ไหนเนี่ย
อร่อยจังเลยอ่ะ
ทำอะไรเนี่ยคนกำลังกินไก่อะไรอร่อยเลยเลยอะไก่ฉันหายไปไหนเนี่ย
กินกงกินไก่แล้วนะเนี่ย รอยลิ้นเธอเนี่ยยังอยู่บนแขนฉันอยู่เลยเนี่ย
อ้าว ฉันกินแขนเธอเหรอเนี่ย
ก็แขนฉันนะสิ
อะเหรอแต่น่าอร่อยดีนะเขากินอีกทีนึงนะ
ฮะ
น่าจังเลยอ่ะช่วงนี้ไม่ค่อยมีเงินเลยนะเนี่ย
ใช่ฉันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่อ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไร
กลับมาเธอกลับมา
หุย
เงินใครอ่ะ
เงินใครเราก็รอดแล้วละสิ
เงินฉันไม่ด่าว่ะ
เงิน ไม่ใช่เงินเธอหรอกเธอไม่มีตังค์งั้นเรามาแบ่งกัน นี่เธอหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยของฉันสองร้อย
เดี๋ยว
สองร้อยได้ไงล่ะมาเจอกัน
ฉันอะต้องได้สองร้อยเพราะฉันเจอก่อน
แต่ฉันน่ะเป็นคนอยู่เมื่อกี้เลยนะ
แต่ฉันน่ะมาคนสุดท้ายนะ
โอ๊ยแต่ฉันน่ะเจอก่อนมันก็เป็นของฉันสิ
โอ๊ยแต่ฉันอยู่ตรงกลางนะเมื่อกี้อะ
โอ๊ย
เอาไงดีเนี่ยอีกอีกอีกร้อยหนึ่งเนี่ย
เราอย่ามาทะเลาะกันเพราะเงินหนึ่งร้อยบาทได้ไหมเนี่ย
เอางี้ดีกว่า
เอาไงอะ
ยังไงอะ
เป็นไรหรอกไม่ใช่เงินเราอยู่แล้วนี่ ยังไงอะเราก็เอาไปวางที่เดิมเผื่อเจ้าของเขาจะตามหาไง
แล้ว
ก็ดีเหมือนกันนะ
อ่ะก็ได้ก็ได้
นี้ละกัน เผื่อเขาจะมาเจอเงินของเขาแค่เนี้ยเราก็อิ่มใจแล้ว
อุ้ยดูสิเธอมีปีกด้วยอ่ะ
โอ๊ ยฉันไปกันเถอะ
อิ่มบุญยังไงไม่รู้นะไม่อยากหิวข้าวแล้วตอนนี้
เรา
รดน้ำต้นไม้เนี่ยก็ทำให้เราอะสดชื่นเหมือนกันแล้วนะเย็นสบายมากเลยนะเรานะใจสงบเสงี่ยมนะ
ขโมยเงินนางดีกว่าค่ะ
อุ้ยตรงนี้สิ ว่าตรงนี้ทำไมเหนียวจังเลยเนี่ย
เสร็จแน่ อุ้ยฮันน่ากระเป๋าเงินเธอตกอ่ะ
ขอบใจนะแจ็คกี้
โอ้ ยดีแล้วล่ะระวังนะเงินหงเงินหายอะไรอย่างเงี้ย
โอเคฉันตรวจก่อนนะ
อืมเออฉันไปก่อนนะ
โอเค โอ้ยดีนะเงินยังมีอยู่เนี่ย เงินทั้งเดือนน่ะเหลือแค่นี้เองเนี่ย
ทำไมเอาเงินไปซ่อนไว้ตรงนั้นล่ะเอาใหม่ฉันต้องหาเงินฉันต้องได้เงินของฮันน่าคืน ต้องเป็นของฉันเอาไปก่อน ไปซื้อของกันเถอะเดี๋ยวของหมดนะ
อ๋อ Jackie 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 ไปไหนอะไปด้วย
จะไปซื้อของเธอก็อยู่เฝ้าบ้านนี่แหละไม่ต้องไปหรอก
ใช่
ไม่ต้องไปเราไปสองคนเท่านั้นก็พอแล้วเนี่ย
ใช่
โอ๊ยไม่เอาอะฉันไม่อยากอยู่บ้านคนเดียวมันมันเหงาอะไปด้วยดิ
โอ๊ยไม่ต้องไปหรอกอยู่เนี่ยแหละเธอ
โอ๊ยอยู่ที่นี่แหละไม่ต้อง
ได้ Jackie ได้ฮันน่าได้
โอ้ยเธอขับรถสิ
อ้าวนี่มันรถเธอนะเธอก็ต้องหลับ
ก็ฉันเป็นคุณนายอ่ะ
อ้าวฉันก็เป็นคุณนายนะ
เธออ่ะเป็นไพร่
อ้าวก็นี่ก็เป็นรถของ
ขับรถ
รถของเธอเธอจะให้
เธอต้องขับ
เธอนั่นแหละขับ
โอ๊ยเธอรถเนี่ย
เธอนั่นแหละขับ
ก็ฉันบอกให้เธอขับรถไม่ใช่เหรอเธอก็ต้องขับสิ
อ้าวก็รถของเธออ่ะเธอก็ต้องเป็นคนขับ
นี่ ฉันเป็นคุณนาย
เธอเป็นคุณนายเธอขับแล้วไม่ได้เหรอเธอก็ต้องเป็นฉันอ่ะ
ไม่ได้
เธอนั่นแหละเป็นคนขับอ่ะ
โอ๊ย เธอต้องยอมฉันสิ ฉันจ้างสองร้อยอะ
โอเคงั้นก็ได้ แล้วรถเธอหายไปไหนเนี่ย
อ้าว เฮ้ยทำไงอะนะ
เราไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
อ้าวนั่นไงรถเราอะ
วิ่งราวไปสิ อยากกินข้าวแล้วเนี่ยทำไมไม่ไม่ได้กิน อะไรเนี่ยชนใครอะ
ไม่รู้อ่ะแต่เหมือนจะหล่อไหมอ่ะหล่อ
หรือว่า
ต้องตาม
หรือว่าเขาชนเธอเพื่อแบบบอก
เขาอาจจะชอบฉันก็ได้
เขาอ่อยเธอเธอต้องตาม
เขาแล้วนะ คุณคะ
อ่ะผมขอโทษนะครับ
เขาเป็นโจรวิ่งราวนี่นะ ตามไปออกอากาศไปเสียไป
<sighs>
Jackie อยู่นี่เองตามหาตั้งนานแน่
อะไรฉันจะนอ่น
นี ฉันอะเพิ่งไปฝึกการแต่งหน้ามาแบบแม่ชมอะดูจากตรงนี้นะที่เป็นแบบมีสายรุ้งมีแบบเป็นก้อนเมฆอะไรอย่างนี้
จริงเหรอเธอจะมาแต่งหน้าให้ฉันเหรอ
ฉันน่ะ ใช่แต่ว่าฉันน่ะมี challenge อีกอย่างหนึ่งอะตอนที่จะแต่งหน้าด้วยอะ
ทำไมอ่ะ
ฉันอยากจะหลับตาแต่งหน้าฉันอยากแบบ
อุ้ยไม่เอาหรอก
อ้าวขอแป๊บเดียวเองเพราะว่าฉันน่ะอยากจะรู้ว่าฝีมือในการหลับตาแต่งหน้าของฉันเป็นยังไงเพราะว่าฉันเบื่อแล้วอะในการมึนตาเขาเรียกว่าอะไรนะมึนตาลืมตาแล้วก็แต่งหน้าเนี่ยฉันน่ะ
ลืมลืมตา
perfect
ฉันจะไว้ใจเธอแล้วกันนะ
เพราะว่าหน้าเธอก็เหมือนแม่ชมอยู่แล้ว
โอ้ยจริงเหรอ
แม่ชมแต่พ่อ
พ่อด่า
โอเค งั้นฉันขอหลับตาก่อนนะ
โอเค ฉันหลับไหมอ่ะ
ไม่ต้องกลัวนะระดับฉันแล้วว่าจิ้มแป๊บเดียวอะก็รู้ว่าสีไหนเป็นสีไหน
โอเคอ่ะเริ่มเลย
โอเคสีรุ้งเนาะสีแรกเอาสีน้ำเงินนะ
สี ได้
โอเคสีน้ำเงินอยู่ตรงนี้ หลับตาเด้
โอเค
อ
A few moments later.
โอเคคนนี้ฉันว่าสวยว่ะ
ฉัน ให้ฉันลืมตาได้หรือยังอ่ะ
ได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฉันขอลืมก่อนแล้วกันเนาะหนึ่งสองสาม
<laughs> อ้า สวยไหมล่ะทำไมฉันทำหน้าอย่างนั้นล่ะ
เออพอดีว่าฉันมีงานที่ต้องไปทำอ่ะ
หรอ
ใช่
เธอไม่ต้องรีบหรอกเธอมาดูถ่ายรูปลงอินสตาแกรมให้ฉันดีกว่า
เออโอเคได้เลย
เร็วสิ
เออหนึ่งสองสาม น่าอุ้ยน่ากลัวเออน่าน่ารักมากเลยอ่ะ
เฮ้ย ดูสิ อ้าย นี่
อ่ะ
มันไม่ใช่สายลุกละมันมันมันเป็นไก่
อ่ะไก่เหรอ แต่ฉันขอโทษก็ก็มันก็แม่นอยู่นะเหมือนสายลุงมากเลยดูสิตรงนี้อ่ะเหมือนเคยไปน้ำน้ำตกเจ็ดสีป่ะ
อืม อ้าย
เจ็ดสีละ
อ้าย เฮ้ยนี่ฮันน่า
ดีนะ Jackie ไม่อยู่แล้วเนี่ย
ฮันน่า
ฉันนึกว่าเธอไปหาชิคกี้พายแล้วเนี่ย
ไปหาทำไไมล่ะ หน้าฉันสวยขนาดเนี้ยฉันไม่กล้าออกไปหาใครหรอก
เออ จริงเหรอ
<laughs> จริงแต่เนี่ย
งั้นก็
ฉันน่ะ ซื้อเป็นอายแชโดว์ที่แบบว่าปรับปุ๊บติดปั๊บเลยอะไรเงี้ยจริงอยากให้เธอลอง
จริง เหรอ
เธออยากลองไหม
อยากสิ
จริงเธออะเตรียมตัวได้เลย
อ่ะเธอฉันมั่นใจเธอได้ใช่ไหมเนี่ย
อ๋อฉันไม่เคยทำร้ายเธออยู่แล้วเปล่า ฉันไม่เคยคิดไม่ดีกับเธอเลยนะฮันน่า
โอเค อืมแต่หน้านี่แบบบึงบอกเลยนะ
อืมบอกบอกเลยเหรอ
ว่าเธออะเหมือนจะแกล้งฉันเลยเนี่ย
จะบ้าเหรอหลับตาได้ละ
อ๋อโอเคได้
อยากลองไหม
ได้
อืม
อุ้ยทำไมมันเย็นๆจังเลยอะ
ใช่มันจะเย็น
จริงเหรอ
อื ม
อุ้ยฉันชอบจังเลยอะ
มันเย็นมันมีความเย็นนะมันซูซ่านะ
ใช่ เย็นไม่พอนะหอมกลิ่นเชอร์รี่มากแม่
มันมีลิปด้วยนะฮาน่าพูดกับฉันสิ
อืมเหรอ อ๋อเหรอ
พูดกับฉัน
ไอ้พูดเงินเธอนี่หนักนะเนี่ย
อ่ะลืมตาได้ละ
เหมือนป้าเหมือนป้า
ถามทุกคนสิถามทุกคนสิว่าสวยไหมถ้าคิดว่าฮันน่าสวยเนี่ยทิ้งคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ
ทุกคน แต่มันหวานเหมือนกันเนาะหวานเหมือนเคยเอ๊ะฉันเคยกินที่ไหนสักที่หนึ่งอะ
เออนิดหน่อยอ่ะ หวานไหมล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าเธอเอา อันดับอารมณ์เนี่ย ล้างหน้าให้ฉันอะ
ใช่
ไอ้โดนหลอกอ่ะเนี่ย